ได้ยินข่าวว่าในส่วนของงานการศึกษานะครับ ก็มีการประกวดพานด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะท่านอาจารย์ในช่วงบ่ายค่ะ
ครับผม
มีการประกวดพานไหว้ครูแล้วก็มีการประกาศผลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
นะครับ ซึ่งกรรมการนะครับที่ได้มาตัดสินนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ในความอนุเคราะห์ของท่านนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรนะครับ ตัวแทนละหนึ่งท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ที่ได้มาร่วมกันตัดสินนะครับ ผ่าน พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะท่านอาจารย์มีเกณฑ์การประกวดด้วยนะคะเกณฑ์การแข่งขันนั่นก็คือที่สำคัญที่กล่าวมาเบื้องต้นนั่นก็จะมีหญ้าแพรกใช่ไหมคะข้าวตอก
ครับ ครับ
ดอกมะเขือ
อ่านะครับ
ดอกเข็มนะคะต้องมีองค์ประกอบนี้
ต้องมีองค์ประกอบนี้ครับ อาจารย์ครับแล้วดอกไม้ประจำวันไหว้ครูคือดอกไหนครับ
ดอกไม้ประจำวันไหว้ครูของเรานะคะนั่นก็คือดอกกล้วยไม้ซึ่งนักศึกษาทุกคนน่าจะทราบดีนะคะ ซึ่งดอกกล้วยไม้นะคะเป็นดอกไม้ประจำวันครู ซึ่งโดยคณะกรรมก